สวัสดีค่ะ วันนี้ตั้งใจนะคะจะทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโรครูมาตอยด์นะคะ ซึ่งคิดมานานมากๆหลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ป่วยมาว่าอยากจะทำคลิปนี้เพื่อเป็นวิทยาทานให้ความรู้กับหลายๆท่านนะคะ ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยก็มีคนโทรศัพท์มาถาม แล้วก็มีคน inbox เข้ามานะคะว่าจะดูแลยังไงเมื่อเป็นโรครูมาตอยด์นะคะ หลายท่านก็คงสงสัย เอ๊ะ รูมาตอยด์มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นนะคะ โรคของรูมาตอยด์เนี่ยก็เกิดขึ้นนะคะ สาเหตุอันดับแรกเลยก็คือความเครียด ถ้าความเครียดของเราอะค่ะไปสะสมในส่วนต่างๆของร่างกาย เช่นไปสะสมที่ข้อนะคะ มันก็ทำให้ข้อตรงนั้นนะคะอักเสบ แล้วเมื่ออักเสบเรื้อรังก็จะกลายมาเป็นรูมาตอยด์และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของภูมิต้านทานนะคะ ภูมิเขาไปทำร้ายนะคะ หรือทำลายภูมิตัวเอง ซึ่งภูมิดีอันเนี้ยเขาก็คิดว่าภูมิอีกอันนึงเนี่ยมันไม่โอเค เขาก็ไปจัดการทำร้ายนะคะ ให้ มันเกิดการอักเสบได้นะคะ เขาดีมากเกินไปนะคะ ทำหน้าที่ดีมากเกินไป มันก็เลยทำให้เกิดเรื่องของภูมิต้านทานของเราแย่ลงไปนะคะ แล้ว อาการเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นยังไง นะคะ อาการเบื้องต้นก็คือว่ามันจะเริ่มอักเสบนะคะ ปวดที่ต้นคอนะคะ มันเหมือนคนที่นอนตกหมอน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ตกหมอนนะคะ แล้วเวลาพูดเนี่ยเราจะหันซ้ายหันขวาเนี่ยค่อนข้างลำบาก และอาการอีกอย่างหนึ่งที่มันเริ่มผิดปกติก็คือปวดที่ฝ่าเท้าการเดินไม่คล่องตัวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการแบบนี้นะคะ ก็ต้องตรวจเช็คร่างกายนะคะ เพื่อความแน่ใจเนี่ยก็ต้องไป เจาะเลือดนะคะ ซึ่งไม่อยากให้ทุกท่านมอง ละเลยในเรื่องของการเจาะเลือด เพราะว่าเป็นอุทาหรณ์จากตัวเองมาแล้ว คือ วินิจฉัยโรค คุณหมอวินิจฉัยโรคผิดนะคะ แล้วก็รักษาผิดทางมาจนทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนนะคะ แล้วเวลาถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยเราไม่มีวินัยในการดูแลตัวเอง โรคนี้นะคะ ถ้าไม่ดูแลตัวเองก็อันตรายมากค่ะ ถึงกับชีวิตได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมาแบ่งปันว่า เวลาเป็นแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นมากๆเนี่ย อาการจะเป็นยังไง แล้วชีวิตของเราจะเป็นยังไง แล้วเราจะมาดูแลนะคะ ป้องกันตัวเองยังไง เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะคะ